สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับประเทศจีนมาฝากทุกคนกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันได้มีลูกเพจท่านหนึ่งเนี่ยนะครับผมถามผมมาว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังหึ่มๆกับไต้หวันอยู่เลยถูกไหมครับซึ่งคอนฟ lict อันนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เขาสงสัยกันเนี่ยคือนอกจากไต้หวันแล้วเนี่ยนะครับผมจีนยังมีข้อขัดแย้งทางด้านของพื้นที่ทับซ้อนกับประเทศไหนอีกบ้างหรือเปล่าก็เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะเราเนี่ยอาจจะไปโฟกัสกันที่ไต้หวันอย่างเดียวถูกไหมนอกจากไต้หวันแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายประเทศเลยที่มีการอ้างสิทธิ์บนพื้นที่ต่างๆเหมือนกับจีนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยจีนมีข้อขัดแย้งกับใครที่ไหนอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะครับผมแน่นอนนะครับผมจุดแรกที่เราจะพูดกันถึงเนี่ยก็คือไต้หวันเนี่ยแหละซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเป้าหมายอันดับแรกนะครับผมเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของจีนในตอนนี้ด้วยการใช้นโยบาย One China Policy ที่ต้องการจะรวมเนี่ยเกาะไต้หวันเนี่ยนะครับผมกลับเข้ามาเป็นของประเทศจีนนั่นเองซึ่งผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยครับน่าจะรู้เรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ความขัดแย้งของ2ประเทศนี้ในปัจจุบันแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดกันถึงเหตุการณ์ปัจจุบันดีกว่าผมจะมาพูดกันถึงต้นตอนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่แรกเลยเรียกได้ว่าความขัดแย้งของไต้หวันและจีนเนี่ยนะครับมันเกิดย้อนมานะครับผมตั้งแต่ก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่2อีกอธิบายแบบสั้นๆเลยนะครับผมในปี 1921 เนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งจีนเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในยุคที่จีนเนี่ยกำลังเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นหรือเขาจะเรียกกันว่ายุคของ Warlord Era นะครับผมจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันนะครับผมขุนพลขุนศึกเก่าของจักรวรรดิชิงเนี่ยก็ต่างมีอำนาจและก็แย่งชิงพื้นที่เป็นของตัวเองซึ่งพอในปี 1927 เนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ฝั่งของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยได้ทำการต่อสู้กับสาธารณรัฐจีนและขุนศึกของฝ่ายต่างๆแต่เมื่อนะครับผมจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ทำการรุกรานประเทศจีนเนี่ยฝ่ายต่างๆในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการจับมือกันนะครับผมและร่วมกันต่อสู้กับญี่ปุ่นเป็นการพักรบชั่วคราวรวมไปถึงนะครับผมฝั่งของคอมมิวนิสต์และฝั่งของรัฐบาลชาตินิยมของเจียงไคเชกด้วยซึ่งพอสงครามโลกครั้งที่2ได้จบลงเนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยก็กลับมาต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลของสงครามเนี่ยนะครับผมในปี 1949 เนี่ยฝั่งของรัฐบาลสาธารณรัฐจีนนะครับผมหรือรัฐบาลฝั่งชาตินิยมเนี่ยก็ได้ทำการนะครับผมถอยทัพย้ายกำลังพลย้ายครัวเรือนนะครับผมจำนวนมากมายไปอยู่บนเกาะไต้หวันเรียกได้ว่าเป็นการจบสงครามกลางเมืองของจีนนะครับผมโดยพฤตินัยแต่ทางนิตินัยแล้วเนี่ยรัฐบาลของสาธารณรัฐจีนก็ยังไม่ถือว่าแพ้นะครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้มีการเซ็นสัญญาสงบศึกอะไรกันในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลของทางฝั่งคอมมิวนิสต์ก็ได้รับชัยชนะในสงครามกลางเมืองเลยประกาศสถาปนาก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นมาซึ่งระยะเวลาก็ผ่านไปเนี่ยนะครับผมได้มีการพยายามที่จะเกือบจะรุกรานจีนแล้วนะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วว่าทำไมตอนนั้นเนี่ยกองทัพคอมมิวนิสต์ของเหมาเนี่ยถึงไม่ตามกองทัพชาตินิยมของเจียงไคเชกไปที่ไต้หวันก็ไปดูกันได้นะถ้าเกิดใครอยากดูซึ่งพอเวลาได้ผ่านไปเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการใช้ นโยบาย One China Policy ขึ้นมา ในการที่พยายามนะครับผมใช้วิธีใดก็ได้ในการรวมเกาะไต้หวันเนี่ยนะครับผมกลับเข้ามาอยู่ในประเทศจีน ภายใต้การนำของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ซึ่งเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีนโยบายต่างๆ นานามากมายที่ใช้วิธีต่างๆนะครับผมในการพยายามที่จะรวมชาติ ซึ่งก็มีนโยบายที่ค่อนข้างที่จะ aggressive และก็มีนโยบายที่เป็นนโยบายทางการทูตเหมือนกันนะครับมีการเผยแผ่วัฒนธรรมต่างๆ มีการสนับสนุนกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง มีการโฆษณาต่างๆ นานานะครับผมบนพื้นดินไต้หวัน เพื่ออาจจะทำให้เป็นวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับผมที่จะทำให้ประชาชนไต้หวันเนี่ยเห็นด้วยกับนโยบาย One China Policy มากขึ้นมากขึ้น ในขณะเดียวกันทางการทหารเนี่ยก็เตรียมพร้อมนะครับผมทุกวันทุกวันที่จะใช้กำลังทหารเนี่ยยึดเกาะไต้หวันคืนมา ซึ่งก็เรียกได้ว่ายุคนี้เนี่ยก็เป็นยุคที่เปราะบางมากๆเลยนะครับที่ใกล้ที่จะเตรียมพร้อมในการใช้กำลังทหารยึดเกาะไต้หวันแล้ว ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้กันจากข่าวแล้วนะครับ ไปที่ประเทศอื่นกันดีกว่า ประเทศต่อไปคือยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียอีกประเทศหนึ่งที่เราได้เพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานเองเนี่ยนะครับ นั่นก็คืออินเดียนะครับผม จีนกับอินเดียเนี่ยนะครับผมมีพื้นที่ขัดแย้งกันอยู่ 2 ที่หลักๆนะครับ ทางจีนเนี่ยได้เคลมนะครับผมพื้นที่ที่มีชื่อว่าอารุณาชาวพระเดช จากอินเดียบอกว่าจริงๆแล้วที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของทิเบต ซึ่งก็เป็นเขตปกครองตัวเองที่อยู่ภายใต้จีน ทางจีนเนี่ยจึงทำการเคลมพื้นที่จุดนี้ให้กับทิเบต ส่วนอินเดียเองเนี่ยก็เคลมนะครับผมพื้นที่ที่มีชื่อว่าอักไซชิน ว่าเป็นเขตหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ลาดัก ซึ่งเป็นเขตบริหารพิเศษของอินเดียเหมือนกัน เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับผมมันเริ่มต้นขึ้นต้องย้อนกลับไปในปี 1914 หรือก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำที่ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมตัวแทนของอินเดียที่อยู่ภายใต้อังกฤษเนี่ยได้ทำข้อตกลงกับตัวแทนของทิเบต ในการแบ่งพื้นที่ตรงอารุณาชาลพระเดช แล้วก็ได้มีการเนี่ยนะครับผมกำหนดขอบเขตชายแดนใหม่นั่นก็คือชายแดนที่มีชื่อว่าแมกมาฮอนไลน์แต่ก็เรียกได้ว่าทางจีนเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับข้อตกลงการแบ่งชายแดนครั้งนี้ เลยทำการส่งทหารเนี่ยนะครับผมบุกเข้าไปทำสงครามกับอินเดียและชนะด้วยนะครับผมก็เลยได้ทำการเอาทหารเข้ามาประจำในพื้นที่ตรงนั้น ในขณะที่อินเดียก็เคลมอยู่ เช่นเดียวกันว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นของอินเดียด้วย ส่วนทางตะวันตกเนี่ยนะครับผมเรามีพื้นที่ในแถบแคชเมียร์ที่อินเดียเนี่ยบอกว่าทางพื้นที่อักไซชินเนี่ยมันเป็นดินแดนส่วนหนึ่งนะครับผมของเขตแคชเมียร์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของอินเดีย ซึ่งถึงแม้ว่านะครับผมในช่วงหลังๆเนี่ยความสัมพันธ์ของจีนกับอินเดียเนี่ยจะเริ่มดีขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของพื้นที่อาณาเขตเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างอยากให้ประเทศตัวเองเนี่ยนะครับผมได้ผลประโยชน์มากที่สุด ก็เลยยังไม่มีข้อสรุปในเรื่องของชายแดนของพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้ทำคลิปเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งการปะทะกันระหว่างฐานอินเดียและฐานจีนในพื้นที่ตรงนี้ไป ด้วยการใช้อาวุธระยะประชิดนะครับผมเข้าตะลุมบอลกันมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้เหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าจีนกับอินเดียนะครับก็ยังมีพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้อยู่เหมือนกัน ก็ยังเป็นอะไรที่ค้างคาจนถึงทุกวันนี้ ไปที่ประเทศอื่นกันต่อเลยดีกว่า เซตต่อไปเนี่ยนะครับผมจะเป็นเซตที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเพราะอยู่ในละแวกพื้นที่เดียวกันนั่นก็คือแถบของทะเลจีนใต้ แต่ของแต่ละคู่เนี่ยนะครับผมก็จะมีพื้นที่ specific พื้นที่โดยเฉพาะที่แตกต่างกันออกไป เรามาเริ่มกันที่จีนและญี่ปุ่นกันก่อน มันคือกรณีพิพาทเกาะเซนกากุ หรือว่าเกาะเตียวหยูนั่นเอง เกาะนี้เนี่ยมันคือเกาะอะไร มันคือหมู่เกาะร้างที่อยู่ในการอ้างสิทธิ์ของ2ประเทศนะครับ นั่นก็คือญี่ปุ่นและจีน โดยที่ปัจจุบันเนี่ยผู้ที่ครอบครองมันในเชิงพฤตินัยเนี่ยคือประเทศญี่ปุ่น เรื่องราวประวัติศาสตร์มันเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1895 ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผมจีนเนี่ยได้เป็นเจ้าของเกาะนี้แล้วก็ได้ทำการปกครองเกาะนี้มาตลอด แต่ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ทำการยึดเกาะนี้มาในช่วงของสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่1และก็ยึดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับจนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพอสงครามโลกครั้งที่2จบ พื้นที่ที่ญี่ปุ่นยึดมาจากจีนส่วนใหญ่แทบทั้งหมดเลยเนี่ยถูกส่งมอบคืนให้กับจีน ในสนธิสัญญาซานฟรานซิสโก แต่ปัญหาก็คือไอ้เกาะเตียวหยูหรือว่าเกาะเซนกากุอันนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญานี้ด้วย แต่ผู้ที่ครอบครองมันต่อจากญี่ปุ่นเนี่ยคือฝั่งของอเมริกานั่นเอง รวมไปถึงหมู่เกาะโอกินาวาด้วยนะครับ ซึ่งในปี 1972 เนี่ยทางอเมริกาเนี่ยก็ได้คืนหมู่เกาะโอกินาวาพร้อมทั้งเกาะอื่นๆในละแวกนั้นรวมไปถึงเกาะเซนคากุให้กับญี่ปุ่น เกาะนี้เนี่ยจึงกลับมาอยู่ในอำนาจอธิปไตยของญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่ง โดยที่จีนก็บอกว่าเอ้าจริงๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นที่ของฉันมาตั้งแต่แรกนะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันกลับมาร้อนระอุอีกครั้งหนึ่งในปี 2012 มีประชาชนเนี่ยนะครับผมได้พยายามเอาธงชาติของจีนเนี่ยไปปักอยู่บนเกาะเซนคากุ ซึ่งเหตุการณ์ก็ค่อยๆบานปลายขึ้นบานปลายขึ้นจนกลายเป็นการประท้วงใหญ่ มีการปิดล้อมสถานทูตญี่ปุ่น คือต้องบอกก่อนว่าญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเขาเนี่ยนะครับไม่ถูกกันมาตั้งแต่ช่วงสงครามแล้ว ซึ่งพอมีเหตุการณ์อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับผมที่มาสั่นคลอนความสัมพันธ์ของทั้งสองชาตินี้เนี่ยโอ้โหก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ใหญ่โตขึ้นมาบานปลายได้ทันที ซึ่งหนักกว่านั้นเนี่ยทางจีนก็ได้มีการขยายพื้นที่การป้องกันทางอากาศเนี่ยทับหมู่เกาะเซนคากุไปเลยเพราะบอกว่าตรงนี้เนี่ยเกาะเตียวอยู่ก็เป็นของเรา เราก็มีสิทธิ์ในการปกป้องน่านฟ้าของเราเช่นเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เพิ่งจะสดๆร้อนๆผ่านมาเลยนะครับแต่ก็ยังมีความตึงเครียดอยู่กับญี่ปุ่นผ่านไปแล้วต่อไปเนี่ยเราขอมัดรวมมาเลยแล้วกัน เป็นข้อพิพาทกับหลายประเทศในอาเซียน ซึ่งถ้าเกิดพูดกันแบบนี้เนี่ยก็คงรู้กันแล้วว่ามันคือทะเลจีนใต้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่ากรณีพิพาททะเลจีนใต้เนี่ยมันเนี่ยจะเป็นการอ้างสิทธิ์การเป็นเจ้าของนะครับผมของหลายประเทศเหนือหมู่เกาะ2หมู่เกาะหลักๆนั่นก็คือหมู่เกาะสแปรดลีย์และหมู่เกาะพาราเซลซึ่งก็มีคู่กรณีตั้งแต่เวียดนามนะครับฟิลิปปินส์บรูไนมาเลเซียหรือแม้กระทั่งไต้หวันเองเนี่ยต่างคนก็ต่างอ้างสิทธิ์บนพื้นที่บางส่วนของ South China Sea เหมือนกัน ซึ่งทางจีนเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าเขาเนี่ยใช้นะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี 1953 นะมันคือ nine dash line หรือว่าเส้น 9 ขีด ซึ่งเป็นการตีแผนที่นะครับผมของจีนตั้งแต่ยุคนั้น ซึ่งไอ้ nine dash line เนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมถ้าดูจากแผนที่เลยเนี่ยมันคือการเคลมทั้งทะเลจีนใต้เลย คือเอาหมดทั้งเว้าเลยนะครับส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะมีบางส่วนนะครับผมที่จะไปทับกับพื้นที่ที่ทางจีนเนี่ยได้เคลมไว้ ซึ่งถ้าพูดกันถึงทางพฤตินัยแล้วเนี่ยนะครับผมตอนนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าอยู่ภายใต้การปกครองของจีนซะส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเพราะทางจีนเนี่ยก็ได้มีการไปสร้างฐานทัพอากาศได้มีการเอาพลเรือนเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยตามเกาะต่างๆในหมู่เกาะพวกนี้แล้ว ซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยนะครับผมต้องบอกแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสำคัญทั้งในเชิงของยุทธศาสตร์และในเชิงของเศรษฐกิจด้วยถ้าทุกคนอยากรู้มันสำคัญยังไงบ้างเนี่ยนะครับผมคอมเมนต์บอกเรามาเดี๋ยวเราจะมาทำแยกเป็นคลิปอย่างละเอียดไปเลยนะครับผมว่าทำไมเขาถึงต้องแย่งทะเลจีนใต้กันเนี่ยมันมีอะไรดีมันมีอะไรสำคัญบ้างแต่วันนี้เนี่ยเราแค่จะมาสรุปแบบสั้นๆให้ฟังนะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากไต้หวันแล้วจีนยังทะเลาะกับใครเรื่องพรมแดนบ้างและเหตุผลต้นตอของมันนะคือยังไงซึ่งนอกจากทะเลจีนใต้แล้วเนี่ยใครอยากรู้จุดไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเรามาได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังกันนะครับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เป็นข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถ้าหากผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องไปยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ